หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดไก่ ซื้ออกไก่มาหนึ่งอกเนาะ หั่นซอยเรียบร้อยละ อันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่าง ผัดใส่อันราดน้ำจิ้มเนื้อย่าง แล้วป้าดาวก็เอากะหล่ำใส่ตวยเนาะ ครั้งนี้เอากะหล่ำใส่ตวยเจ้า ผัดเนื้อไก่ราดน้ำจิ้มเนื้อย่าง แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำตวยเจ้า อร่อยดี เคยทำหลายหลายครั้งละ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เอาใส่ผักกะหล่ำนี่นะ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันลงไปเจ้า น้ำมันฮ้อนพอดีก็เอากระเทียมลงเนาะ ใจ๊อกไก่เนาะ แต่จะทำด้วยเนื้อก็ได้เจ้า เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อควายได้หมด ราดน้ำจิ้มเนื้อย่างเนาะ ผัดไก่หื้อสุกเจ้า เออ นะ สามารถปิ้งปองนะ เปิ้นมาเก็บก้าผักรถ ผัดไก่หื้อสุก ผัดไก่หื้อสุก น้ำจิ้มเนื้อย่างเจ้า ราดลงไปเจ้า ราดเอาจ๋นจั๊ดเจ้า ทีนี้เฮาก็บ่ต้องไปปรุงเครื่องอย่างอื่นเนาะ อร่อยสุดๆ ก็แล้วกั๋นเจ้า สูตรนี่ ก็เหมือนเฮาไปนั่งกิ๋นเนื้อย่างตี้ร้านเจ้า ไปซื้อน้ำจิ้มเนื้อย่างของเกาหลีมาเจ้า น้ำจิ้มเนื้อย่างของเกาหลีจะอร่อย เปิ้นจะผลิตเป๋นขวดขายก็มีเนาะ เจ้า นี่ก็ขออนุญาตใจ๊มือเจ้า กะหล่ำซอยหยาบๆ ก็ได้เนาะ หรือใผจะซอยย่อยๆ ก็ได้เจ้า แล้วแต่เนาะ อร่อยนะเจ้า ทำกั๋นดู จะใจ๊เนื้อหยังก็ได้ ผัดกะหล่ำหื้อมันยุบเจ้า บ้านไหนมีคนแก่ก็ผัดหื้อมันอ่อนๆ ไปเลย เติมน้ำนิดนึ่งเจ้า หม้อแห้งเนาะ จะไหม้หั้นละ เอาไว้ราดข้าวสวยเจ้า ซิมดู ถ้ามันบ่จัด เฮาก็ราดน้ำจิ้มลงไปอีก ป้าดาวจะบ่เติมหยังสักอย่างเจ้า ผงชูรสป้าดาวก็บ่ใส่เนาะ น้ำจิ้มเนื้อย่างนี่คงจะผสมมาหมดแล้ว มันอร่อยเจ้า ราดน้ำจิ้มเนื้อย่างไปอีกนิดนึ่ง ใส่พริกเม็ดนึ่งเจ้า มันมีสีเนาะ พอแล้ว ผัดไก่ราดน้ำจิ้มเนื้อย่างใส่กะหล่ำ ทำกั๋นดูเจ้า อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ